บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามอะลา รอซูลิฮิลกะรีมนบีนามุฮัมมัดิน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ เรามาพูดคุยกันในเรื่องเรื่องราวที่ต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของ องค์ประกอบของการแต่งงานซึ่ง มีด้วยกันห้ารายการห้าองค์ประกอบห้าข้อด้วยกันนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะแล้วก็มีวลีนะครับวลีต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นผู้ปกครองของฝ่ายเจ้าสาวนั่นเอง วลีของเจ้าบ่าวเนี่ยไม่ไม่ต้องมีนะพี่น้องแต่แต่ถามว่า มีไหมคนผู้ปกครองของผู้ชายก็มีไงก็พ่อแม่เราเนี่ยแหละก็เป็นผู้ปกครองแต่ ไม่ต้อง เป็นเงื่อนไขที่จะต้องมาเป็นองค์ประกอบในการแต่งงาน นะครับดังนั้นผู้ชายเนี่ย เอ่อก็เรื่องไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับสุภาพสตรีที่จะต้องมีวลีนั้นคอย เอ่อเข้ามาเกี่ยวข้องในการแต่งงานด้วย พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับ การแต่งงานนั้นเนี่ยนะจำเป็นที่จะต้องมีวลีแต่ประเด็นก็คือว่าบางคนที่ เขา อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นมุสลิมตั้งแต่แรกนะถ้าพูดง่ายๆก็คือมุอัลลัฟนั่นแหละ นะถ้าเป็นมุอัลลัฟเนี่ยถ้าเราแยกตาม คำเนี่ยมุอัลลัฟจะแปลว่าผู้ชายที่รับอิสลามถ้ามุอัลลฟะห์ ก็แปลแปลว่าผู้หญิงที่รับอิสลาม กรณีที่ชายคนหนึ่งพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับ ได้ ไป หลงรักหรือว่าชอบ นะหรือปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่รับอิสลาม นะเราเคยคุยถึงสาเหตุของการรับอิสลาม ว่าเอ่อบางคนเนี่ย ใช้จากการเรียนเลยพี่น้อง แปลว่าเป็นคนที่ค้นหาสัจธรรมคนเหล่านี้เนี่ยจะมีความรู้มีความเชี่ยวชาญ นะแล้วก็มีการเรียนแบบเปรียบเทียบ แล้วก็ พิสูจน์นะแล้วก็มีการ เอ่อให้เห็น ที่เกิดขึ้น ต่อมาก็คือได้รับคำแนะนำนะครับหรือเห็น ถึงคนที่อยู่รอบข้าง และที่สามก็คือว่า แต่งงานโดยตรงเลย นะ คือถ้าไม่แต่งก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้คือถ้าไม่รับอิสลามก็ไม่ได้แต่งก็จะเอาการรับอิสลามนั้นน่ะเป็นเพียงแค่สัญญาณสัญลักษณ์บ่งบอกว่าให้ได้อยู่กับคนคนนี้ แต่พอหลังจากที่แต่งงานไปแล้วเนี่ย คนนั้นที่มารับอิสลามก็จะไม่มีการเรียนการสอนใดๆไม่มีการสนใจในเรื่องหลักธรรมคำสอนนะครับอันนี้อันตรายนะ เพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นอีหม่านที่ซึมเข้าไปในหัวใจมันเป็นเพียงแค่ทำเป็นพิธีให้มันพ้นๆไปนะครับอันนี้เราก็ขอดุอาให้ห่างไกลจนจะแบบนี้ แต่ว่าอาลังกบอกว่ากำลังจะมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าอันนี้สำหรับคนที่ศรัทธาจริงๆนะครับแล้วต้องการจะเปลี่ยนแปลงแล้วต้องการที่จะใช้ชีวิต อยู่กับมุสลิมคนหนึ่งเนี่ย คำถามว่าเราจะไปหา วลีของผู้หญิงคนนั้นที่ไหน นะพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับใน บทหนึ่งนะที่พูดเอาไว้ก็คือปัญหาที่ซุนตอนหรือ ฮาเกมนะฮาเกมก็คือคนที่ตัดสินนั่นแหละพี่น้อง ต้องเป็นวลีให้เนี่ยต้องเข้ามาจัดการให้เนี่ย ก็มีด้วยกัน หกกรณีนะครับ กรณีที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้ก็คือกรณีสุดท้ายก็คือผู้หญิงที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม นะเน้นนะครับว่าต้องเป็นผู้หญิงเนาะผู้ชายไม่เป็นไรพี่น้องผู้ชายไม่ต้องมีวลีนะครับ ผู้หญิงที่รับ อิสลามและบรรดาผู้มีอำนาจที่เป็นวลีของนางเนี่ยยังคง ปฏิเสธศรัทธาอยู่ พ่อมาไหมพ่อก็ไม่ได้เข้าปู่ก็ไม่ได้เข้าพี่ชายก็ไม่ได้เข้าคือแปลว่ามีนางคนเดียวที่เข้ามาเนี่ย คำถามว่าวลีจะเป็นยังไงเพราะเงื่อนไขของวลีก็คือต้องเป็นผู้ที่ศรัทธา นะ ถามว่าวลีมีไหมมีแต่ขาดคุณสมบัติเพราะไม่ได้ศรัทธาจึงทำให้วลีนั้นตกไป และนางก็เข้ามาเป็นมุสลิม นะมารับอิสลามเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น โดยที่ญาติฝั่งพ่อของนางนั้นไม่ได้รับเลย นะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยคือเป็นกรณีที่ วลี กรณีที่ฮากิมหรือว่าซุลตอนเนี่ยคนที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยต้องเข้ามาจัดการแต่งงาน เช่นเดียวกันนะครับกับกรณีของ ผู้หญิงที่เป็นลูกซินา นะคือลูกซินาเนี่ยพี่น้องก็จะเป็น กรณีที่ซุลตอนเข้ามาจัดการแต่งงานมีพ่อครับพ่อก็เป็นมุสลิมนะฮะ แต่เป็นไงฮะ ไม่ได้ได้มาอย่างถูกต้อง หลังจากการแต่งงานคือไปได้เสียกันก่อนไปทำซีนาแล้วก็ท้องขึ้นมา เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกซีนา หรือละกีดละกีดเนี่ยแปลว่าเด็กที่เก็บมาเลี้ยงพี่น้อง อาจจะไปเดินเดินเดินอยู่แล้วก็ไปเจอร้องอูแวอูแวนะแล้วก็เอามาเลี้ยงจนแต่ว่าลูกคนนี้เป็นลูกผู้สาวถามว่าใครเป็นวลีไม่ใช่คนที่เอามาเลี้ยงเป็นวลีวลีก็จะตกเป็นหน้าที่ของซุลตอนและฮาเกมส่วนคนที่เลี้ยงก็ได้บุญไป แต่ไม่ได้เป็นสายเลือดของเขานะครับ พี่น้องครับกลับย้อนมาที่การนีกะห์ของมุอัลลาฟะห์ของผู้หญิงที่รับอิสลามเนี่ย ในกรณีที่ไม่มีฮาเกมชะรอีคือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งอันนี้จะเกิดอันนี้ก็คือบ้านเรานั่นแหละถ้าพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าบ้านเรานั้น ก็ไม่ได้เป็นระบบของ รัฐอิสลามที่จะมีการปกครอง นะ ตั้งแต่ระดับขึ้นมาแต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้าดีที่สุดนะเราก็ไปถามอิหมัมอิหมัมเขาก็จะมี ทางคณะกรรมการกลางเอาว่ากันไป แต่กรณีที่เขาหนังสือเนี่ยเขาเขียนว่าถ้าไม่มีฮาเกมชะรอีหรือสุลต่านที่ทำหน้าที่ดูแลมุสลิมเนี่ย เมื่อจำเป็นต้องนิกะห์ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่รับอิสลาม หรือนิกะห์มุสลิมะที่ไม่มีวลีเนี่ยก็จำเป็นจะต้องแต่งตั้งให้ผู้ทำหน้าที่ จัดการนิกะห์ขึ้น ภาษาอาหรับเนี่ยเขาเรียกว่าวลีตะฮกีม นะแปลว่าวลีที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาหรือมุฮักกัม โดยที่ผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยจะต้องกล่าวคำ แต่งตั้ง ผู้ที่ ผู้ที่ทั้งสองต้องการที่จะให้จัดการแต่งงาน ให้เป็นมุฮักกัมนะ ก็คือว่าเราทั้งสองเนี่ยแต่งตั้งให้ท่าน เป็นมุฮักกัม เพื่อท่านจะได้จัดการนิกะห์เรา และเราทั้งสองยินดีรับคำตัดสินของท่าน นะ แล้วก็ฝ่ายชายก็บอกว่ายังไงครับข้าพเจ้าแต่งตั้งท่านให้เป็น มุฮักกัมในการแต่งงานส่วนผู้หญิงก็พูดเหมือนกัน นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าจะเรียกแบบไหนบางคนก็เรียกว่าฮากิมบางคนก็เรียกว่ากอดีมีกอดีอยู่ก็ว่ากันไป นั่นหมายความว่า แม้กระทั่งผู้หญิงที่มารับอิสลามเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีวลี ในหนังสือฟิกฮุสซุนนะห์ได้อธิบายต่อว่าในกรณีที่ประเทศนั้นเนี่ยไม่มีคน ที่เป็น โตอิมองโตอิมัมแล้วสงสัยไปอยู่ในที่แปลกที่อะพี่น้องแต่มีคนข้างบ้านเนี่ยมีคนดีมีอีมาน นะ อยู่คนเดียว เขาบอกว่านั้นขนาดรักกันอย่างนั้นนะมีวลีไม่มีใครเลยนะก็ต้องมาให้คนข้างบ้านเนี่ยที่เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นมุสลิมที่เราไว้วางใจได้เนี่ยทำการแต่งงานให้ไปมอบหมายให้เขาเป็นเป็นวลีนะทำการแต่งงานให้ นะครับแล้วกรณีที่ไปมอบหมายแบบเขาเรียกว่าไม่ไม่ได้เจาะจงเนี่ย ได้ไหม เช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยอับดุลเราะห์มานบินอัลฟนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาบอกกับ ท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟบอกว่าช่วยจัดการฉันนะให้ฉันนั้นได้แต่งงานกับคนที่ดีมีอีหม่านด้วยเถิด พี่น้องครับ ท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟก็บอกว่า อ่าแล้วถ้าเกิด คนที่จะแต่งงานเป็นผมล่ะ เป็นข้าพเจ้าล่ะเธอจะว่าไงเธอก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ดีสินะหลังนั้นเนี่ยท่านอับดุลเราะห์มานบินอัลฟก็ทำการ แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ นะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทราบข่าว นะแต่ถ้าเรามอบแบบนี้นะพี่น้องนะ คนที่รับมอบมาก็มีสิทธิ์แต่ถ้ามอบแบบว่าให้แต่งก็ช่วยเป็นธุระจัดการให้สองคนนี้อันนี้เราไปเอาเองไม่ได้นะพี่น้องเขามอบให้กับให้เราไปแต่งกับผู้หญิงคนนี้แหมฉันก็เสียดายของเหมือนกันนะเอาเองอันนี้ไม่ได้แต่ถ้าเขามอบแบบเปิดมาเนี่ย ยี่นะช่วยเป็นธุระจัดการให้ฉันได้แต่งงานคนดีมีอีหม่านแล้วเราเป็นไหมล่ะถ้าเราเป็นก็เราก็ได้แล้วก็บอกว่าแล้วเราล่ะได้ไหมถ้าเขาบอกว่าได้ก็แต่งได้เลยอันนี้กรณีที่เขาไม่มีนะ ไม่มีวลีแล้วมามอบให้เราเป็น นะครับแต่ในมัซฮับชาฟีอีเนี่ยเขาบอกว่า เราก็เป็นเจ้าบ่าวนั่นแหละแล้วให้ผู้หญิงคนนี้ไปมอบหมายคนวลีมาจะได้ไม่ไม่ซ้ำกัน นะแต่บางทัศนะก็บอกใช้ได้เป็นทั้งวลีด้วยแล้วก็เป็นทั้งอะไรเป็นเจ้าบ่าวด้วยนะเพราะว่าเขามอบแบบเปิดบางอิหม่ามชาฟีบอกว่าเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะในเมื่อเราจะเป็นเจ้าบ่าวแล้วเนี่ยเราก็บอกให้ผู้หญิงคนนี้ไปมอบให้อีกคนนึงได้เขาทำการแต่งงาน นะให้เราเป็นเจ้าบ่าว อ่าตอนแรกอาจจะมามอบให้เราเป็นคนหาให้นั่นแหละแต่เราเนี่ยก็รักรักผู้หญิงคนนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ได้เพราะอันนี้เป็นวลีที่ตากีมไม่ได้เป็นวลีตามตำแหน่งเพราะว่าพ่อของเขาพ่อของเธอนั้นไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับญาติฝ่ายชายไม่เป็นอันนี้พูดถึงกรณีที่เป็นมุอัลลาฟะห์ที่มารับอิสลามนะครับอ่ะฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับให้พี่น้องได้ติดตามนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์